ดีครับผมครับมาอัปเดตโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับบ้านเหล่านางามครับถนนเหล่านาดี ครับตรงนี้วิ่งตรงเข้าขอนแก่นเลยครับประมาณ 5-6 นาทีก็ถึงขอนแก่นแล้วนะครับผมเส้นถนนจากเลี่ยงเมืองเหล่านาดี เลี่ยงเมือง บ้านสะอาดนะครับ มาถึงบ้านเหล่านางามเนี่ยประมาณ ถ้าขับรถก็5 นาทีครับเดี๋ยวนี้เป็น4เลนบางช่วงเป็น6เลนนะครับผม ราคาอยู่ที่ 1.3 ล้านบาท บ้านเดี่ยวโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นสไตล์นะครับ โมเดิร์นเป็นพิกัดที่ทำเลทองเลยครับตรงนี้ห่างจากสี่แยกไฟแดง ประมาณ15 เมตรประมาณนี้ได้ครับประมาณ15 เมตรได้ครับจากสี่แยกไฟแดงบ้านเหล่านางามนะครับเข้ามาอยู่ถ้าตรงมาจากขอนแก่นก็จะอยู่ขวามือครับ ท่านใดที่มองหาบ้านที่เดินทางสะดวกครับไม่ไกลจาก ขอนแก่นนะครับ ไม่ไกลจากขอนแก่นใช้ระยะเวลาประมาณ6 นาทีนะครับถึงขอนแก่น 5-6 นาทีวิ่งจวดเลยครับจวดเดียวถึงขอนแก่นเลยใกล้มากแล้วก็เดินทางสะดวกถนน4เลน6เลนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโครงการถึงไหนแล้วตอนนี้มีจองกันเข้ามาเกือบจะเต็มแล้วนะครับเกือบจะเต็มแล้วเหลืออยู่2หลัง เหลืออยู่2หลังครับผ่อนประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทประมาณนี้นะครับ 1.3 ล้าน คือโซนนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วครับหาไม่ได้ราคานี้แล้วก็ทำดีมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำดีแบบไหนยังไงนะครับช่างกำลังเทคานอยู่เนาะวันนี้ลูกค้าให้อัปเดตให้ดูหน่อยครับสำหรับคนที่จองไว้ครับผมเดี๋ยวเราดูพื้นที่รอบๆกันรอบๆนอกกันก่อนนี่ครับสี่แยกที่มาจากขอนแก่นนะครับเนี่ยวิ่งตรงมาก็จะเจอสี่แยกนี้เลยครับไฟแดงเนี่ยครับ ไฟแดงวิ่งแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลยครับจากแยกบ้านสะอาดนะครับวิ่งตรงมาประมาณ5 นาทีก็ถึงสี่แยกนี้ละสี่แยกไฟแดงครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลยตรงเข้ามาตรงเข้ามาประมาณ15 เมตรได้ครับอยู่มุมนี้เลยครับอยู่มุมนี้เลยเนี่ยรถกำลังเทปูนเทคานอยู่ครับ อยู่มุมนี้เลยใกล้มากครับใกล้มากราคาที่ดินแถวนี้นี่ สูงมากๆครับซื้อทันทีมีกำไรทันทีนะครับสูงมากๆเลยตรงเนี้ยมันเป็นทางเลี่ยงเมืองครับทางเลี่ยงเมืองแล้วก็เป็นวงแหวนอีกรอบหนึ่ง หน้าตาบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นโมเดิร์นสไตล์นะครับทำให้จอดรถได้2คันเลยนะ จอดรถได้2คันขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม 1.3 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูการก่อสร้าง ไปดูการก่อสร้างผมจะพาไปดูว่าทำดียังไงแบบไหนมีทั้งหมด9หลังด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด9หลังด้วยกัน จองไปจริงๆจองหมดแล้วนะครับแต่มันหลุดอยู่2หลังเนาะ หลุดอยู่2หลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหลังไหนหลุดมั่งใครสนใจนะครับ เราไปดูงานก่อสร้างในนี้กำลังมัดคานนะครับมัดเหล็กผูกเหล็ก คานครับ เนี่ยครับ เห็นไหม คานในบ้านสองบ้านตัวใหญ่มากนะครับหลังใหญ่เต็มพื้นที่เลย ครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ มีเสริมคานด้วยนะครับเห็นไหม เหล็กบ้องอ้อยเสริมคานแล้วก็ตัวนี้ก็เอาเข้ามาข้างในคือจริงๆศัพท์ช่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับแต่เรารู้ว่าการก่อสร้างมาตรฐาน เหล็กปอกเนี่ยระยะห่างประมาณ15เซนนะครับ ประมาณ15เซนเห็นไหม ตั้งอยู่บน เสา footing ข้างล่างนะครับ คือทำดีมากครับทำดีบ้านทำดีราคานี้เนี่ยผมว่าถ้าโซนนี้เนี่ยหายากนะครับแล้วก็พิกัดทำเลทองเลยเดินทางเข้าขอนแก่นก็ง่ายไปบ้านทุ่มก็ง่ายนะครับไปพระยืนไป มันจาออกโคราชนะครับบ้านไผ่ก็ง่ายครับเป็นจุดที่ดีมากเลยทำเลตรงนี้ครับเห็นไหม นี่ครับเหล็กป้องอ้อยผูกมัดอย่างดีครับระยะห่างประมาณ15เซน ตามแบบของงานก่อสร้างเลยครับเราไปดูหลังที่ กำลังปรับดินอยู่นะครับหลังที่กำลังปรับดินอยู่ ใช้แมคโครปรับพื้นที่ของน้องสุดารัตน์นะครับหลังนี้หลังที่9ทำก่อนเพื่อนเลย ครับน้องสุดารัตน์ นะครับถ้าเทพื้นแล้วก็จะดูว่าเราจะมองเห็นชัดเจนแล้วว่าตัวบ้านนี่ใหญ่มากครับมีหน้าบ้าน มีพื้นที่หน้าบ้านจอดรถได้2คัน หลังบ้านก็ยังเหลืออีกนะครับหลังบ้านก็ยังเหลืออีก นี่ครับเราดูอันนี้หลังที่8นะครับ A8 เนี่ยอันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับเราจินตนาการไปพร้อมๆกัน <laughs> เป็นโรงจอดรถนะครับจอดได้2คัน เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกครับ ห้องรับแขก เนี่ยครับตรงนี้ ห้องรับแขก ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนมี2ห้องนอนห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ตรงกลาง ครับห้องน้ำอยู่ตรงกลางห้องนอนนี่ขนาดใหญ่นะครับเนี่ยเต็มพื้นที่เลย พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดรวมโรงรถนี่ก็ประมาณสัก80ได้80ตารางเมตรได้นะครับ80ตารางเมตร ครับ หลังที่เหลือนะครับหลังที่เหลือคือหลังนี้ ครับ ใครที่หาบ้านที่ราคาล้านต้นๆนะครับล้านต้นๆ 1.3 ล้านเนี่ยผ่อน 4,500 ถึง 5,000 หลังนี้หลังที่6ครับ56เนี่ยครับ56เนี่ยสองหลังนะครับ56เนี่ย56หันหน้าไปทางทิศเหนือด้วย ดีมากๆเลยครับหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ เป็นตำแหน่งที่ดีแล้วก็มีถนนเข้ามาก็เลี้ยวเข้าบ้านเลยครับ ตรงนี้56เหลือ2หลังนะครับใครที่ หาบ้านอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นเดินทาง สบายๆนะครับ แล้วขับมอไซค์ก็ไม่น่ากลัวครับเพราะว่าถนนเส้นที่มาจาก มาจากขอนแก่นเนี่ยมัน4เลนบางช่วงเป็น6เลนนะครับเดี๋ยวนี้ทำใหม่อันนี้เทคานนะครับกำลังเทคานเลยของน้องหนูนานะครับหนูนาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับหนูนาเทคานแล้วนะครับวันนี้ อาทิตย์หน้าก็เทเสา อาทิตย์หน้าเทเสาก็ตามกำหนดการครับประมาณปลายมกรากุมภาก็ไล่โอนกันแล้วกุมภามีนาเนี่ยไล่โอนกันแล้วครับ แล้วก็อันนี้ของน้องหนูนาจะได้หลังใหญ่กว่าเพื่อนจองก่อนเพื่อนนะครับหนูนา ยินดีด้วยครับ หนูนาครับแล้วก็หลังที่สองของ น้องบี ครับน้องบีนะครับน้องบีก็จะปลูกคาน ก็พรุ่งนี้ก็เทแล้วครับนี่ปลูกวันนี้เสร็จก็ เทพรุ่งนี้เทจวดเลย1 2เทพรุ่งนี้น่าจะจบหมดแล้วเทคานพรุ่งนี้จบหมดทุกหลังแล้วครับ พอเทคานเสร็จก็ขึ้นเทเสาไล่ไปเทเรื่อยๆครับ ขึ้นก่อขึ้นฉาบพร้อมๆกันเลย ครับอันนี้ของ อ๋อมเนาะน้องอ๋อม ครับ น้องอ๋อมนะครับ ของน้องอ๋อมหลังนี้หลังที่3น้องอ๋อมเป็นหลังมุม หลังมุมทำมาค้าขายก็สะดวกครับ ขับรถนี่ครับไฟแดงเห็นไหม แยกไฟแดงนี่เข้ามาถึงเลย ไม่ไกลครับไม่ไกลขับมอไซค์ก็ปลอดภัย อยู่กลางชุมชนเลยล่ะครับอยู่กลางชุมชนเลย นี่น้องอ๋อมน้องอ๋อมหลังที่3เอ้ยถ้านับจากตรงนี้น้องอ๋อมหลัง1เนาะอ๋อม1บี2หนูนา3นะครับ แล้วก็ไป หลังที่4ก็งานก็ไล่ๆกันนะครับงานไล่ๆกันอันนี้น้ำผึ้ง หลังที่4น้ำผึ้งนะครับ หลังที่4น้ำผึ้ง นะครับหลังที่4น้ำผึ้ง ครับ หลังที่4น้ำผึ้งมีพื้นที่ด้านหลังยังเหลือเยอะเลยครับเห็นไหม เทพื้นติดเลยนะครับเทคอนกรีตติดเลยสบายครับเป็นบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวนะครับ1.3 ล้านนี่เป็นบ้านเดี่ยวไม่ใช่ทาวน์โฮม ไม่ใช่บ้านติดกันอันนี้หลังที่4น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งหลังที่4หลังที่5 5 6ตรงนี้เนี่ยว่างนะครับตรงนี้ว่างหลุดจอง5 6นี้หลุดจองยังเหลือครับ5 6เนี่ยสองหลังเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับรีบๆเลย แล้วก็หลังมุม น้องเติ้ลนะครับน้องเติ้ลก็มาดูนะชอบมากหลังมุมครับ หลังมุมเนี่ยน้องเติ้ล น้องเติ้ลธนาคารคงจะโทรหาแล้วนะครับน้องเติ้ล น้องเติ้ลแล้วก็หลังที่อันนี้หลังที่7นะครับ หลังที่7น้องเติ้ลหลังที่8หลังที่8วิทยาเนาะ วิทยาครับ วิทยาติดต่อมาด้วยนะครับจองไว้แล้ววิทยา จะเอาหรือไม่เอาติดต่อมาด้วยนะครับหลังที่8ในวิทยา ซื้อได้แน่นอนแต่จะเอาหรือเปล่าแค่นั้นครับ วิทยา แล้วก็ หลังที่9สุดารัตน์ ครับ สุดารัตน์นะครับ ก็ตามนี้นะครับผมอัปเดตกันให้ดู วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็เนี่ยโฟร์แมนคุมงานช่างแอดนะครับผู้รับเหมา คุมงานทุกขั้นตอน สบายใจได้นะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่หลังใหญ่โตแต่ว่า มันก็ดีกว่าเช่านะครับดีกว่าเช่าเขาอยู่ผ่อนสบายๆเพราะปกตินี่ก็เช่ากันอยู่แล้วครับถ้าปกติเช่ากันอยู่แล้วเนี่ยก็ตัดสินใจซื้อบ้านครับผ่อนสบายๆ 4,500 5,000 บาทไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นซื้อทันทีมีกำไรทันทีครับพิกัดนี้แน่นอนมั่นใจครับชัวร์ครับ จะขายเนื้อที่เท่าไหร่คะเนื้อที่เริ่มต้นที่30ตารางวานะครับ30ตารางวาตัวบ้านประมาณเกือบ80ตารางเมตรนะครับตัวบ้านนี่ใหญ่ใหญ่เต็มพื้นที่เลยนะครับเต็มพื้นที่เลยมันเป็นบ้านเดี่ยวนะครับเป็นบ้านเดี่ยวคุณนิกกี้เนาะ นิกกี้ถ้าสนใจก็แวะเวียนเข้ามาดูนะครับไม่ไกลจากขอนแก่น สอบถามกันเข้ามาครับ ราคานี้นี่หายากแล้วนะครับปีหน้ายิ่งจะหายากเข้าไปอีกครับ ปีหน้าเนื้อตารางวาที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นราคาที่ดินเพิ่มขึ้นนะครับราคาบ้านก็จะเพิ่มขึ้นผู้คนก็จะหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่เมืองไทย ทำให้วงการอสังหาทำให้วงการที่ดินทำให้วงการบ้านนี่คึกคักนะครับปีหน้าก็ลองดูกันถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับ สำนักอื่นนะครับเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวแต่ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูนะครับเพราะประเทศไทยนี่พร้อมทุกอย่างครับทั้งเรื่องสาธารณูปโภคอาหารการกินนะครับ ยารักษาโรคครับพวกนี้สาธารณสุขพวกนี้สาธารณสุขนี่อันดับหนึ่งนะครับโควิดนี่ถือว่าเป็นการดูแลที่ดีอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองต้นๆของโลกเลยเพราะฉะนั้นหลังจากเปิดประเทศหลังจากที่มีการเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างประเทศได้แล้วเมืองไทยก็จะเป็นเมืองพักผ่อนเมืองที่อยู่อาศัยเมืองที่จะมาอยู่ในช่วงวัยชรานะครับของคน อเมริกาของคนทางยุโรปนะครับที่ต้องการเพราะว่า เหมือนกับใช้เงินนิดเดียวแต่สามารถซื้อบ้านได้ที่เมืองไทยสบายๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่หมายปองของต่างชาติเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ราคาที่ดินครับเพิ่มขึ้นพอราคาที่ดินเพิ่มขึ้นแล้วราคาบ้านก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าใครพอที่จะซื้อได้นะครับพอที่จะจับจองได้ต้องการที่จะมาอยู่ขอนแก่น ครับก็รีบๆเลยนะครับรีบๆเลยเพราะ ราคาล้านต้นๆนี่ปีหน้าคงจะไม่เห็นกันแล้วคงจะไม่มีกันแล้วนะครับเงินเดือนหมื่นต้นๆนี่ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับผมสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับติดต่อกันเข้ามาเบอร์โทรตามนี้เลยครับ 0627985659 โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู รีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วก็จากกันไปครับวันนี้ขอให้ทุกคนพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์เที่ยวอย่างสนุกขอให้มีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนนะครับใครที่หาบ้านอยู่ก็ขอให้ได้บ้านเร็วๆไวๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
สองอันมาก่อนนะ